ยา
เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมจะเข้าป่านะครับ
ดา
แล้วผมก็เอา ขาวดำนะฝากที่แม่ผมนะครับ
ขา
ตอนนี้แม่ผมกำลังเอาข้าวให้กินนะครับ ข้าวคลุกกับไก่นะครับเพื่อนๆครับ เนื้อไก่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าป่า ลึกหน่อยนะครับอาจจะทำให้ พาสองตัวนี้ไปด้วยไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไปตามที่ เอฟ ซี ขอนะครับว่าอย่าให้ผมเข้าป่าบ้างนะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ โอ้กินอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากกับ ขาวดำนะให้แม่ผมดูแลให้นะครับ อยู่กับพ่อผมแม่ผมที่กระท่อมนะครับแล้วก็ผมจะต้องเดินทาง ไปคนเดียวนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม The Chef vowit นะครับ ก็วันนี้ผมเข้าป่าตามที่ เอฟ ซี บอกนะครับว่า ตั้งแต่ติดตามตั้งแต่แรกนะครับที่ผมเข้าป่าแรกๆนะครับอยากจะให้เข้าป่าบ้างนะครับ เห็นอยู่กับกระท่อมนะครับ ผมก็เลย แอบเข้าป่านะครับไม่ไม่พาขาวดำไปนะครับเพราะว่าผมไปค่อนข้างที่จะลึกกว่านี้นะครับมันเป็นป่าดิบ เขาที่แบบชื้นนะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีงูเหลือมมีหลายๆอย่างนะครับผมก็เลยไม่พาขาวดำไปด้วยนะครับ ผมก็จะมาเข้าป่าให้ เอฟ ซี ที่ขอนะครับก็มาดูกันว่า ทีนี้นะผมจะทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาเปลมานะครับ ผมจะสร้างที่พัก ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ป่าที่นี่นะเพื่อนๆครับ จะเป็นป่าดิบเขาแบบชื้นนะครับซึ่ง น่าจะมีงูเขียวเยอะนะครับผมดูแล้ว ทีนี้ผม เลือกที่จะพักตรงนี้นะครับเพราะว่ามี เถาวัลย์ด้วยนะครับแถวนี้มีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มี ไผ่ ที่ผมตัดไว้นะครับ แล้วก็มีอะไรนะ ต้นกล้วยนะครับที่จะทำเป็นหลังคา นะครับ ฝั่งนี้เป็นพระอาทิตย์เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมเถาวัลย์ติดกันอย่างนี้ หนึ่งพวง สองพวงนะตามหลังนี่แถว แบบนี้นะครับ ที่เถาวัลย์เยอะๆอย่างนี้เขาเรียกว่า ทางกลับนะทางขากลับของกระรอกนะครับ หรือว่าหนูนะครับ ซึ่งตามหลังนี่พรานป่าก็จะรอที่นี่แล้ว กระรอกนี่ก็จะกลับทางเนี่ยตามเถาวัลย์เยอะๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมสร้างที่พักดีกว่านะครับ โอเคนะเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับแต่ว่าฟ้ามืดมากนะครับ เหมือนฝนจะตกหนักนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ผมทำที่พัก ก็น่าจะโอเคนะครับ ผมจะพักแบบนี้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ ต้องรีบทำราคาแล้วก็ ทำที่ ดีๆกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ผมพักแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับ ระหว่างที่ผมสร้างที่พักนะครับ ก็ฝน ไม่เป็นใจเลยนะครับ ตกลงมาอย่างหนักนะครับ เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ที่พักผมเปียกหมดเลยนะครับ ผมกางผ้าใบมันแทบจะไม่ทันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับก่อไฟให้ความอบอุ่นแก่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะผมจะยกพื้นประมาณนี้ก็พอนะครับแล้วก็ ข้างหน้านี้ผมจะทำที่ก่อไฟตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศในป่านะครับที่ฝนตก ยกพื้นสูงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ผมจะก่อไฟยังไงนะครับตอนนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆนะครับฟืนก็เปียกหมด ไม่รู้ว่าคืนนี้จะก่อไฟได้ไหมนะครับ แล้วก็จะนอนยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาต้นกล้วยหนึ่งต้นนะครับ เพื่อที่จะรองพื้นนะครับ ต้นใบกล้วยนะครับ เพื่อที่จะรองพื้นแล้วก็ทำกับข้าว ก่อไฟนะครับ โอเคนะเพื่อนๆครับ ฝนไม่เป็นใจจริงๆนะครับก็มาเป็นการท้าทายฝนที่สนุกมากนะครับในการเดินป่าครั้งนี้ มันมีแมลงวันเยอะมากนะจะเข้าตาแล้วเพื่อนๆไปไปลุยกันดีกว่านะครับ หนาวแล้ว ตอนนี้นะเพื่อนๆครับ ไฟผมก็เริ่มติดแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้เมื่อกี้นี้ไม่ไหวครับ เจอ ฝนเล่นงานผมนี่ หนักเลยนะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆครับไฟผมก็ติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ค่ำเลยนะครับผมจะทำกินนะครับ บรรยากาศวันนี้ พอดีพายุฝนนะครับเล่นงานผมตั้งแต่ บ่ายสามนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็เลยทำให้การ สร้างที่พักลำบากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะมาดูว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ ก็เมนูวันนี้ก็คือเมนูไก่นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกอีกไหม ก็เล่นผมเมื่อคืนเมื่อกี้นะครับก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะ โหดจริงๆนะครับฝนนี่ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนๆครับ ในป่าลึกตรงนี้นะครับ อันนี้น้ำมันหอยผมใส่น้ำมันหอยซอสหลายๆอย่างนะครับ แล้วผมจะหมักผมจะเทใส่ใน แป้งนี่ครับเทเลยนะครับ นี่ครับไก่นะครับ ก็มาหมักเลยนะครับ ใส่ไก่เลยดีกว่า วันนี้ผมไม่ได้ห่อข้าวมานะครับ ผมจะกินแต่ไก่นี่แหละ เอามาเยอะมากเลย ในตัวซอสในตัวน้ำมันหอยผมปรุงหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พริกไทยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่สูตรแต่ละคนนะครับที่จะหมักแล้วก็เอาไปเอาไปทอดกิน มันก็เกือบทุ่มแล้วครับตอนนี้ น้ำมันยังไม่ร้อนเลยเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ผมจะทอดเรื่อยๆนะครับค่อยๆทอดนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมจะกินไก่นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะกินเลยนะครับ ก็วันนี้ เป็นวันที่ ฝนถล่มมากครับ ทำให้ผมต้องกินข้าว มืดๆเลย ไม่ได้กินข้าวนะเขาเรียกว่ากิน ไก่ทอด กินกับแตง แล้วก็พริกนะครับ อืม ไก่นี่ผมทอดไม่หมดนะครับ พรุ่งนี้จะทอดอีก อืม อืม โอเคนะเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผม กินไก่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ผม จะนอนแล้วนะครับ กางมุ้งด้วยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เข้านอนเลยนะครับตอนนี้สามทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมต้องเข้านอนแล้วนะครับ รู้สึกว่า ฝนตกแล้วก็ทำ สร้างที่พักตรงนี้นะครับเจอฝนด้วยนะครับเดี๋ยวไม่สบายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ามาดูว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะครับ คืนนี้ ผมคิดว่าเดี๋ยวพักผ่อนดีกว่านะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ป่าที่นี่เงียบดีนะครับ แต่ว่าผมนี้ไม่ทันฝนเฉยๆนะเมื่อเมื่อตอนกลางวันนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้ามาดูบรรยากาศที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เพื่อนๆครับตอนเช้านี้เดี๋ยวผมจะดื่มกาแฟสักแก้วนะครับ ตอนนี้น้ำผมก็เดือดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในการเข้าป่าที่แบบ เงียบๆนะครับ แล้วก็การเข้าป่าของผมที่นี่ เป็นการเข้าป่าที่แบบเมื่อคืนนี้เจอฝนนะครับ เมื่อวานนะครับ ระหว่างสร้างที่พัก สร้างยกพื้นที่สูงนะครับ ผมอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีงูเหลือมด้วยนะครับ ในลำห้วยหรือว่า นอกๆนะครับ แต่ว่าผมไม่กล้าพาน้องหมาผมไปนะครับ ผมก็เลยไปคนเดียวเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านนะบอกว่าให้ผม เข้าป่าบ้างนะครับ เพราะว่าติดตามนานมาแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเข้าป่าเลย ผมก็เลยลองเข้าป่าให้ดูนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าผมเข้าป่าเมื่อไหร่ผม ผมชอบเข้าป่าในหน้าฝนนะครับ จะทำให้แบบไหลบรรยากาศได้อยู่ใน วันนั้นคืนนั้นนะครับ ทำยังไงบ้างที่เรา จะเอาตัวรอดในการหนีฝนหรือว่าจะ หลายๆอย่างนะครับทางกิจกรรม เดี๋ยวผม ดื่มกาแฟเสร็จแล้วผมจะ ทอด ไก่นะครับเมื่อวานเหลือนิดหน่อย แล้วก็ผมน่าจะ เดินทางต่อเลยนะครับ ดูเหมือนฝนจะมานะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพื่อนครับตอนนี้ผมดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ กินไก่ที่เหลือนะครับ เมื่อวานนะครับก็เลยมากินต่อนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะเดินทางต่อเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่เช้าๆนี้ก็สดชื่นดีนะครับ มาครับ ขนมจีนกับไก่ทอดนะครับ อันนี้ขนมจีนนะครับ ห่อมาเมื่อวานสำเร็จรูป ไก่ทอด ปรุงแล้วมันจะมีรสชาติเดี๋ยวครับ เอาขนมจีนเป็น เขาเรียกว่า ให้เป็นข้าวแล้วกันนะครับ อร่อยมาก โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ กินไก่นะครับดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยนะครับในบรรยากาศเช้านี้นะครับ แล้วก็ผมจะพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็น่าจะเดินทางต่อนะครับ ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมแล้วก็ ดูผมนะครับแล้วก็ผมจะ ทำคลิป ต่อไปว่าจะทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะพักผ่อนที่นี่สักครู่นึงแล้วก็จะเดินทางนะครับ สวัสดีครับ